สาเหตุที่ทำให้เราเป็นคนหน้าดุนะคะ มี 8 หัวข้อที่เป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าดุอันดับแรกก็คือหน้าผากค่ะ ถ้าหน้าผากเห็นกระดูกหน้าผากชัดเจนคุณจะดูเป็นคนหน้าดุดังนั้นหน้าผากที่ละมุนละไมก็คือหน้าผากที่แบบโค้งมนกำลังพอดีฉีดไขมันอะไรแบบนี้นะคะที่ทำให้หน้าผากมันกลมมน อันดับที่ 2 ก็คือคิ้วค่ะ กระดูกโหนกคิ้วต้องไม่สูงจนเกินไป เพราะว่าคุณจะดูคล้ายผู้ชายทันที ถ้ากระดูกโหนกคิ้วสูงมากจริงๆจะมีศัลยกรรมกรอโหนกคิ้วนะแต่ว่าถ้าไม่สูงมากจริงๆก็แค่ฉีดไขมันหน้าผากให้มัน balance อันถัดมาก็คือตาต้องอยู่ห่างคิ้วในระดับที่เหมาะสม ถ้าตาใกล้กับคิ้วหน้าเราจะแข็งค่ะ เพราะว่าเราจะดูเหมือนผู้ชายขึ้นมาทันทีเลยนะคะ อันดับถัดมาก็คือหนังตาจะต้องไม่ตกนะคะ ตรงนี้จะต้องไม่หนาเกิน แล้วก็หางตาจะต้องไม่ตกเกิน อันถัดมาก็คือถุงใต้ตาหรือว่าริ้วรอยใต้ตา ถ้าเรามีในปริมาณที่มากอาจจะทำให้ดูเศร้า และบางเคสก็จะทำให้ดูแบบว่าแข็งโกรธอันถัดมาก็คือคิ้วคิ้วชี้เกินไป หรือว่าคิ้วโก่งเกินไป อันนี้สาวๆไปแก้จากการแบบลบรอยสักหรือว่ากันคิ้วใหม่หรือเขียนคิ้วใหม่ให้มันสวยๆให้มันละมุนละมุนเอ๊ะจะขอเตือนก่อนว่าไม่ควรทำมากๆก็คือการกรีดด้านบนของคิ้วเคยเจอลูกค้าเอเคสหนึ่งซึ่งผลก็ไม่ดีเลยอะค่ะทุกคนแทนที่จะทำ Endotine ไม่ แต่คุณหมอไปกรีดตรงเนี้ยกรีดขอบบนของคิ้วอะแล้วก็ตัดหนังทิ้งแล้วก็เย็บขึ้นไปมันเป็นแผลชัดมากแล้วก็เท่าที่เอทำ research มานะคะ มันเป็นแผลชัดทุกคนเลยในจุดนี้ดังนั้น อย่าพยายามทำศัลยกรรมที่เป็นการกรีดเหนือคิ้วนะคะ ทุกคนแผลมันจะต่างกับ sub brow lift ที่มันอยู่ข้างใต้นะคะ อันถัดมาก็คือโหนกแก้มโหนกแก้มกว้างเกินไปหรือว่าสูงเกินไปทำให้ดูแข็งอย่างชัดเจนค่ะ อันถัดมาก็คือในส่วนของ V line ของคุณเนี่ยยาวใหญ่แล้วก็ยืด อันนี้ดูแข็งมากๆ มันจะมักจะมีปัญหาในคนที่มีปัญหาขากรรไกรอันนี้คืออันสุดท้ายค่ะ จมูกเนี่ยจะต้องไม่เป็นแม่มด ต้องไม่เป็นแบบโวลเดอมอร์อะไรเงี้ยผู้หญิงจะต้องไม่โด่งเกินไปผู้หญิงเราไม่ควรจะมีจมูกที่แบบเป็นสันแข็งโด่งมี hump แล้วก็ปลายยาวเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้ดูดุนะคะ ส่วนจมูกที่สมัยนี้นิยมกันที่ปลายพุ่งมากๆแหลมมากๆอันนั้นไม่ได้ดูดุค่ะ แต่ว่าดูประหลาดนะคะ ดังนั้นขอให้ทุกคนเนี่ยรู้ปัญหาของหน้าตัวเองแล้วก็แก้ไขให้ถูกจุดนะคะ